สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ และท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ท่านใดยังไม่ทราบลัคนาตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกนะรบกวนเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พรินี สามสามสาม ดอท คอม หาลัคนาก่อนนะคะ เพราะว่าศาสตร์นี้คลิปนี้นะคะสำหรับโหราศาสตร์ตะวันตกเท่านั้น นะคะเอาละค่ะ สวัสดีปีใหม่ก่อนนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภปีนี้เป็นปี Big Change นะคะ เป็นปีที่ยิ่งใหญ่ของคุณ เพราะว่าดาวยูเรนัสที่อยู่เป็นเพื่อนคุณมาเป็น สิบ สิบ ปีเนี่ยนะคะกำลังจะโคจรออกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการโคจรย้ายออกของดาวยูเรนัสก็จะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะคะของชาวลัคนาราศีพฤษภ นะคะ หลายคนอาจจะพบกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณอยากจะเปลี่ยน หรือการเปลี่ยนแปลงที่คุณไม่ได้ปรารถนาเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงเวลา แปดเก้า ปีนี้ นะคะ ก็ มาถึงจุดที่ดาวยูเรนัสกำลังจะย้ายออกในวันที่เนี่ยนะคะ จำไม่ได้ละ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง อ๋อเจ็ดกรกฎาคม นะคะเจ็ดกรกฎาคม โอเค แล้วก็จะเกิดปรากฏการณ์ Solar Eclipse และ Lunar Eclipse นะคะ ในราศีธาตุน้ำนะคะ ก็คือราศีกันและราศีมีนนะคะ ซึ่งจะส่งผลในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ บุตรบริวาร นะคะ หรือว่าในเรื่องของ การมีชื่อเสียง การนำผลงานออกสู่สาธารณะ การใช้จินตนาการ นะคะ เรือนที่ห้าเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของบุตรด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นก็หลายท่านนะคะ หลายท่านที่ต้องการอยากที่จะตั้งครรภ์คุณแม่รอคอยการตั้งครรภ์ก็มีโอกาสสูง มีโอกาสสูงมากนะคะ โอเค เดี๋ยวขยับให้นิดนึงจะได้ดูง่ายๆ ดาวพฤหัสกำลังจะโคจรออกจากเรือนการเงินของคุณเข้าสู่เรือนที่สามนะคะ ในเดือนมิถุนายนวันที่เก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้อย่างที่บอกนะคะว่ามันอาจจะเป็นปีที่คุณได้พบปะ นะกับเพื่อนใหม่ๆ มีสังคมใหม่ๆเกิดขึ้น มีโอกาสได้เดินทางไม่ว่าจะเป็นระยะไกลระยะใกล้ มีการขยายแวดวงสังคม นะคะ หรือว่าอาอาจจะเขาเรียกว่ามีงานเฉลิมฉลอง นะคะ ในปีนี้ไม่ว่าจะเป็นงานมั่นหมายงานแต่งงานทำได้ไหมทำได้หมดนะคะ เพราะว่าการเกิดปรากฏการณ์ในเรือนความรักก็ส่งผลในเรื่องของการแต่งงานการได้คู่นะคะ ปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ มีนาคม นะคะ ทีนี้ดาวเสาร์จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษเป็นครั้งแรกนะคะ ก็จะมีอิทธิพลถึงคุณ เพราะฉะนั้น มันจะเป็นปีที่จะต้องระมัดระวังนิดนึงนะ เกี่ยวกับสุขภาพของตัวคุณเอง สุขภาพคนในครอบครัว นะคะ หรือว่าคุณจะต้องระวังระมัดระวังศัตรูลับ นะคะ ทั้งหลาย ดาวพลูโตโคจรเข้าสู่ราศี ราศีธาตุลมนะคะก็จะส่งผล เก้าสิบ องศาถึงนะหลายๆคนที่เกิดราศีต้นนะคะหรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนจนถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมอาจจะรับอิทธิพลจากดาวพลูโต นะคะที่เข้ามามีอิทธิพลถึงคุณคือการปฏิรูปครั้งยิ่งใหญ่ มาอีกแล้วแต่คนละแบบ มาอีกแล้วคนละแบบกับดาวยูเรนัสซึ่งดาวยูเรนัสคือการบังคับให้เกิดการเปลี่ยนแปลง นะคะทำให้เช่นมีการ โยกย้ายการเปลี่ยนอาชีพการออกจากความสัมพันธ์การเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบไม่ทันตั้งตัว แต่ว่าดาวพลูโตอาจจะมาในรูปแบบของเจ้ากรรมนายเวรนิดนึงอาจจะเป็นคนที่มีอำนาจเหนือเราที่เราควบคุมไม่ค่อยได้เข้ามามีอิทธิพลถึงเราโดยตรงเช่นเจ้านายเช่นคุณพ่อเช่นเจ้าหน้าที่รัฐ นะคะตำรวจทั้งหลายนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับคดีความนะคะต่างๆเหล่านี้ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องนะก็จะมาฟอร์สทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปฏิรูปนะคะในชะตาชีวิตนะคะหรือว่าหลายคนถ้าในพื้นดวงมีดาวที่ทำมุมไม่ดีอยู่อาจจะเจอคนที่มีอำนาจเหนือคุณแล้วเข้ามามีอิทธิพลบีบทำให้คุณเกิดความเครียดในเรื่องของการงานในปีนี้ ตรงกลางเอานะคะมาดูไพ่ก่อน ตรงกลางมีไพ่ The Lovers นะคะอันนี้ก็คือไพ่ที่ดีมากหมายถึงความสมดุลในความแตกต่างนะจะเห็นว่าทางซ้ายเป็นผู้หญิงทางขวาเป็นผู้ชายนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือความแตกต่างกันนะคะแต่ว่ามันเกิดความสมดุลเมื่อมันผสมผสานกันนะคะเพราะฉะนั้นในปีนี้หลายๆท่านอาจที่อยากที่จะ เขาเรียกว่ามีการเป็นหุ้นส่วน นะคะหรือว่าการที่จะทำอะไรอาชีพนะคะที่หลากหลายนะคะอาชีพที่คุณตามหามานานนะการเริ่มต้นอาชีพใหม่ๆทำได้ไหมเอ่ยทำได้แน่นอนนะคะ พฤหัสจะโคจรเข้าสู่เรือนที่สามมันก็จะมาทำมุมเซ็กไทคือหกสิบองศาถึงคุณการที่ดาวพฤหัสเข้ามาทำมุมเซ็กไทหมายถึงการพยายาม ต้องพยายามแล้วจะสำเร็จนะคะแต่คุณจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนจากญาติพี่น้อง จากพี่น้องนะจากเพื่อน นะคะหรือว่าสังคมนะเช่นเจ้านายนะคะคนที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณในเรื่องของการงานในเรื่องของการเปิดทาง การตามหาการค้นหาอาชีพที่เหมาะกับดวงนะคะอันนี้สามารถที่จะทำได้สำเร็จในปีนี้หรือคนที่เข้ามานะคะอันนี้จะมาในลักษณะของคำว่ากัลยาณมิตร นะคะหรือว่าคนรัก โอเคมีโอกาสสูงเพราะว่า Solar Eclipse มาแล้วแล้วเป็น Solar Eclipse ที่ยิ่งใหญ่มากก็คือ Total อันนี้คือ Solar Eclipse ที่ยิ่งใหญ่มากนะคะจะเข้ามาในเรือนความรักของสาวโสดนะคะหนุ่มโสดนะคะ ทีนี้จะเห็นไพ่ Queen of Cups นะคะมาพร้อมกับไพ่ที่เรียกว่าแปดคทาเป็น energy ที่มานะลายล้อมมาข้างๆคุณนะคะเอาละในปีนี้นะคะ Queen of Cups จะเป็นสัญลักษณ์ของคนธาตุน้ำนะคะอาจจะมีคนที่ในลักษณะแบบนี้นะคะไปจากชีวิตของคุณเช่นนะการตัดขาดความสัมพันธ์ก็ตามนะคะหรือว่าคนที่เคยคอยช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วก็เดินจากไปนะคะหรือว่าคนรักหรือเพื่อนสนิทของคุณจะต้องไปทำงานหรือไปอยู่ไกลไปอยู่ต่างประเทศหรือว่าจะไปไกลนะคะอันนี้ก็เป็นไปได้สูงนะคะแต่ว่าการที่มี Queen of Cups อยู่ด้านหน้าก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องหันหลังให้เราเสมอไปนะไอ้ไพ่ใบนี้อาจจะ represent ในเรื่องของสถานการณ์นะคะการใช้จินตนาการเพราะว่าเป็นน้ำการใช้ไอเดีย creativity นะคะอย่าลืมว่าราศีนี้เป็นราศีที่มีพรสวรรค์นะคะถ้าคุณจับต้องอะไรแล้วเนี่ยคุณทำอะไรแล้วเนี่ยคุณจะทำได้สำเร็จมากกว่าคนอื่นโดยเฉพาะงานพวกงานหัตถการทั้งหลายงานที่ต้องใช้ความละเอียดปราณีตใช้มือนะคะหรือว่าอย่างถ้าสมมติว่าถ้าเป็นแพทย์ก็จะเป็นแพทย์ผ่าตัดหรือว่าเป็นหมอฟันนะคะหรือว่าถ้าเกิดคุณไปทำอาชีพหรืองานที่เกี่ยวข้องกับการใช้พรสวรรค์การคุกการทำอาหารนะคะหรือว่าเป็นศิลปินอันนี้เลิศนะปลูกพืชปลูกผักมือเย็นปลูกได้นะคะเพราะฉะนั้นตามหาสิ่งที่ฝังอยู่ข้างในคนทุกคนเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์เห็นไหมบางคนเป็นนักร้องนะคะมีพลังเสียงอันมหาศาลไม่ต้องฝึกอะไรมากมายก็สามารถร้องเพลงได้ไพเราะก็สามารถที่จะใช้พรสวรรค์นี้ lead นำทางพาไปสู่ความสำเร็จและโอกาสต่างๆมากมายตามหามันให้เจอซะหน่อยในปีนี้นะคะแต่แต่ว่ามันมีไพ่ที่บ่งชี้ในเรื่องของการขยับขยายการเจริญเติบโตงอกงามอันนี้อาจจะแปลว่าเป็นอาชีพเดิมที่ทำอยู่นะคะอาจจะไม่ได้แปลว่าอาชีพใหม่ที่จะมีการขยับขยายแล้วเติบโตหรือพัฒนาสิ่งที่มีอยู่แล้วเช่นคุณทำอาชีพอะไรอยู่แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังไม่ดีมันยังไม่เต็มร้อยมันยังไม่สำเร็จหรือเรายังไม่ได้ให้พลังงานเต็มที่กับมันนะปีนี้เป็นปีที่คุณจะต้องเพิ่มเข้าไปนะคะเพิ่มความสมดุลเพิ่มความ balance อย่าลืมว่าอันนี้เป็นไพ่แห่งความสมดุลและ balance เพราะมันมีความแตกต่างของชายและหญิงถ้าไม่สมดุลและ balance มันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะอะไรก็ตามนะคะในปีนี้หาความสมดุลและ balance หาจุดตรงกลางของทุกสิ่งทุกอย่างในการทำงานด้วยนะการร่วมมือกับผู้อื่นเรานิสัยดื้อนะคะแล้วก็เป็นคนพูดตรงนะเป็นคนดื้อรั้นนิดหน่อยเงียบดื้อเงียบไม่เถียงไม่หือไม่อือแต่ไม่ทำเพราะฉะนั้นการที่จะร่วมมือกับใครเนี่ยนะอาจจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากนิดนึงไม่ได้ว่านะคะแต่อันนี้คือตาม nature ของลักษณะของคุณนะคะเพราะว่าเราเป็นธาตุดินเรายึดมั่นถือมั่นเราเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองเราจะไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรนะ King of Swords ถ้าสมมติใครที่กำลังเผชิญหน้ากับ เจ้านาย แฟน คุณพ่อนะผู้ชายนะคะ อย่างที่บอกว่าอาจจะมีพลังอำนาจของคนที่มีอำนาจเหนือเรา เพราะพลูโตมาแล้ว พลูโตเป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรของคุณ ที่คุณไม่สามารถไปเปลี่ยนอะไรเขาได้ และคุณไม่มีวันที่จะเอาชนะเขาได้ด้วยนะคะ อาจจะเข้ามาแล้วในชีวิต ทำให้เกิดความเครียด แต่อย่าได้ไปฟังและเอาคำพูดของเขามาเก็บ หรือเอาการกระทำของเขามาเป็นเขาเรียกสรณะ เอามาเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตเด็ดขาด เพราะว่าเขาจะอยู่กับคุณอีกยาวนานนะคะ ทุกคนมีความแตกต่างกันนะ การที่เขาทำอะไรออกมาบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราชอบนะคะ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราปลื้ม แต่ถ้าเราลองเปิด เปิดใจนะคะ แล้วลองมองถึงจุดประสงค์ ถึงจุดมุ่งหมายของความประพฤติและการกระทำหรือรากเหง้าของเขาว่าเขามาจากไหน ทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ ถ้าเราเปิดใจแล้วเรามองทุกอย่างในมุมมองใหม่ เขาอาจจะ invisible แล้วก็ไม่ได้มีคุณค่าหรือเอ่อมีอิทธิพลต่อความทุกข์ของคุณ เพราะคุณจะเครียดกับเขาในปีนี้นะคะ อาจจะเป็นเจ้านายคุณก็ได้ บางคนอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลง structure บริษัทใหม่ แล้วก็มีเจ้านายใหม่ๆเข้ามา แล้วก็เข้ามา แล้วก็มาสร้างความทุกข์ความเครียดนะ หรือเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ อันนี้มาได้ทุกรูปแบบนะคะ หลายคนมีการรอคอยอะไรบางอย่าง คุณจะได้รับมัน แต่คิดว่ายังไม่มาในช่วงต้นปีนะคะ ต้องอาจจะต้องรอจนกว่าดาวเสาร์จะ retrograde ก่อน ดาวเสาร์เดินถอยหลัง เพราะไพ่มันจะออกไปในมุมมองของความสำเร็จในช่วงน่าจะเป็นไตรมาสที่สามนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ มีหนึ่งเหรียญเข้ามาด้วย ปีนี้หลายคนมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์เนาะนะ ดาวพฤหัสจะย้ายในเดือนมิถุนายน ก็น่าจะช่วงก่อนก่อนเดือนมิถุนายนนะคะ อาจจะมีโอกาสได้โชคลาภหล่นมาจากฟากฟ้าจากผลแห่งการกระทำในอดีต คุณไปเคยช่วยเหลือใครใครเขาจะย้อนกลับมาช่วยเหลือคุณในปีนี้นะ สาวๆมีโอกาส สาวๆหนุ่มๆนักศึกนิสิตนักศึกษามีโอกาสเฉลิมฉลองรับปริญญาหรือจบการศึกษาในปีนี้ หรือหลายคนมีโอกาสได้มั่นหมายนะคะ ทีนี้ไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอันยิ่งใหญ่มันมาเป็นไพ่สรุปเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าปีนี้มันก็อาจจะด้วยอิทธิพลของดาวยูเรนัสที่กำลังจะย้ายออกในเดือนกรกฎาคมนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการย้ายออกของมันเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นในหลายๆท่านที่เกิดองศาปลายด้วยโดยเฉพาะเลยนะคะ คือเกิดตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคมถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะคะ ที่โดนอิทธิพลของดาวยูเรนัสอยู่นะคะ พอดาวยูเรนัสย้ายออกก็อาจจะทำให้อะไรที่มันไม่เสถียรคาดเดาไม่ได้มันเกิดความมั่นคงได้ แต่อันนี้คือไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงหลายคนอาจจะมีการโยกย้ายนะคะ เขาเรียกว่าการงานเปลี่ยนงานย้ายงานครั้งยิ่งใหญ่ หรือมีการโรเตทตำแหน่งอันยิ่งใหญ่ของคุณน่ะ เพราะว่าพลูโตมาแล้วคือการปฏิรูปนะคะ หรือว่า ย้ายประเทศ นะคะ หรือการออกจากความสัมพันธ์ การหันหลัง การจากไปของใครบางคนนะคะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างการจบคือการเริ่มต้นใหม่ นะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้ห้ามเครียด หาความสมดุล นะคะ หาความสมดุลหาทุกอย่างนะคะ หาความแตกต่างของผู้คนแล้วพยายามที่จะ blend in นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใคร แต่เรา blend in หมายถึงการเข้าไปแล้วทำให้ทุกอย่างมันไปต่อได้ หาจุดตรงกลาง เหมือนคู่รักที่ non stop fighting อ่ะทะเลาะกันไม่มีจุด ไม่มีวันจบ นะคะ เพราะต่างคนต่างเป็นตัวของตัวเอง ไม่หาจุดตรงกลางที่จะพยายาม compromise ปรับนะแล้วก็เปลี่ยน นะคะ ราศีของคุณเกิดมาเพื่อที่จะยืนหยัดเป็นตัวตน แต่เราจะเป็นแบบนี้ไม่ได้จักรวาลต้องการให้เราเปลี่ยนนะคะ เขามาทั้งยูเรนัสและพลูโต ไล่เลี่ยกันเลย ไล่บี้กันมาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะไม่เปลี่ยนใช่ไหม จะต้องเปลี่ยน จะต้องปรับ จะต้องจูนนะเพื่อความสงบสุขของตนเองและผู้คนรอบข้างด้วย นะคะ ปีนี้รู้สึกว่าคุณจะมีคนที่เข้ามายั่วยุอารมณ์คุณค่อนข้างมากนะ เพราะว่าเป็นไพ่ดาบทั้งสองใบเลย นะเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีความแตกต่างกับคุณ เพราะอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของธาตุลม นะคะเราเป็นเราเป็นดิน เราดื้อเรายึดมั่นถือมั่น แต่เราก็ไม่เคยละลาน ไม่เคยว่าอะไรใครนะคะ คุณจะอยู่ของคุณเงียบๆมากกว่า คุณจะเป็นคน introvert มากกว่า แต่คุณจะมาเจอคนที่ค่อนข้างโผงผางชัดเจนพูดตรง ไม่อ้อมค้อมนะเข้ามายั่วยุ อย่าลืมว่าจักรวาลจะส่งบททดสอบเข้ามานะคะ จะส่งคนเข้ามา จะส่งสถานการณ์เข้ามาเพื่อที่จะมาเปลี่ยนคุณ แรก ๆ คุณอาจจะรู้สึกทุกข์เครียด แต่พอคุณปรับตัวได้คุณก็อ้อสบายลันลา ไม่เห็นสนใจนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่ความคิดของเรา การปรับตัวของเรา หาจุดสมดุล ให้ได้นะคะ อะไรในเรื่องของการงานมีการขยับขยาย การรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุดข่าว อะไรต่างๆ เหมือนคุณทำโปรเจกต์อะไรไว้ หรือคุณรออะไรไว้ คุณไปสมัครอะไรไว้ แล้วมันไม่เกิดผล มันไม่มีคำตอบ คุณจะได้รับคำตอบเนาะ รอจนกว่าดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎหลังวันที่ เก้า มิถุนายนก่อนนะคะ เดี๋ยวไปฟังคลิปรายเดือนว่าไปเดือนไหนที่จะชัดเจนที่สุดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคลิป ในเขาเรียกว่า general reading สำหรับรายปีของคุณก่อน นะคะ โอเค มีโอกาสที่จะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาแบบไม่คาดฝันปีนี้ก็ลองเสี่ยงโชคดูหน่อยถ้าใครชอบนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสอยู่ในเรือนการเงิน สิบสอง ปีมาครั้งหนึ่ง มีโอกาสสร้างทรัพย์สิน ซื้อทรัพย์สิน ขายทรัพย์สิน ปลดหนี้เคลียร์หนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ โอเค เอาละอันนี้เป็นไพ่หกเหรียญนะถ้าเกิดว่าคุณเคยช่วยเหลืออะไรใครไว้นะคะหรือว่าคุณเคยไปขอร้องความช่วยเหลือใครปีนี้คุณประสบความสำเร็จคุณโชคดีคุณอย่าลืมกลับไปตอบแทนเขานะคะหรือถ้าเกิดว่าใครที่คุณเคยช่วยเหลือไว้เขาอาจจะกลับมาตอบแทนคุณ What comes around goes around pay it back forward นะคะอันนี้ก็คือเป็น nature ของปีนี้ความรักงดงามสดใสไม่มีปัญหาแต่ระวังนะคะเพราะว่าดาวเสาร์ที่โคจรเข้าเรือนวินาศอาจจะมีความรัก ความรักที่เป็นความลับเข้ามาคนที่มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นเข้ามาด้วย นะคะก็ลองดูให้ดีนะ คนธาตุลมน่าจะมีอิทธิพลกับคุณมากในปีนี้นะคะพฤกษ์ ธาตุลมก็คือเมถุนนะตุลแล้วก็กุมนะคะโอเคอ่ะมาดูเรื่องความรักนิดนึงไหนๆไพ่ The Lovers ก็มาอยู่ตรงกลางแล้ว Soulmate เย้ Forgive and forget Broken inside มันแปลกมากนะคะไพ่แห่งความสมดุลเข้ามาหลายใบมากเลยนะคะหาจุดสมดุลหาจุดตรงกลาง ใครที่มีปัญหามีความทุกข์กับความรักอาจารย์ไม่แนะนำให้เลิกเนาะ นะคะเพราะว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันอยู่นะคะยังไงยังไงมันก็เลิกกันไม่ได้หรอกนะคะเพียงแต่อย่างที่บอกว่าความแตกต่างมันมีความแตกต่างอย่างสุดขั้วนะคะสำหรับคนสองคนเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการที่จะจบ นะคะวิบากกรรมตรงนี้กับคนคนนี้คุณจะต้องพยายามที่จะหาปัญหาแล้วคุณก็พยายามที่ต้องช่วยกัน solve ปัญหานี้ให้ได้ เพราะไม่อย่างนั้น energy นี้จะ carry ไปถึงชาติภพหน้าคุณต้องเจอกับเขาอีกนั่นแหละ นะคะมันไปไหนมันไปไหนต่อกันไม่ได้เพราะว่ามันเป็น soulmate ต่อกัน นะคะ forgive and forget ลืมทุกสิ่งทุกอย่างคนที่ทำอะไรไม่ดีกับเราอย่าเอามาคิดอย่าเอามาใส่ใจอย่า อย่าทำตัวเป็นพวก ข้างแค้นแค้นฝังหุ่นให้อภัยใครไม่ได้นะคะ energy เหล่านี้ไม่น่ารักเป็น energy ที่จักรวาลไม่ต้องการนะคะที่จะเข้ามาเหมือนกับ เขาถ้าเขาจะเลือกช่วยใครสักคนเขาจะเลือกโอบอุ้มใครสักคนเขาจะต้องเลือกคนที่เรียนรู้ที่จะ ไม่ เขาเรียกว่ายึดติดกับความแค้นหรือคิดจะไปอาฆาตใครหรือจะไปทำอะไรกับใครอันนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรียนรู้ตรงนี้นะคะเอาละ มีไพ่ ถือธาตุน้ำเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าอาจจะมีคนในลักษณะธาตุน้ำเข้ามาช่วยคุณด้วยก็ได้นะคะ The Knight of Cups มีโอกาสที่จะมีอัศวินขี่ม้าขาวเข้ามาในเรื่องราวของความสัมพันธ์หรือหลายๆคนก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีเช่นคุกเข่าขอแต่งงานการมั่นหมายนะคะ ถ้าสมมติใครมีความทุกข์ อยู่ในเรื่องของความรัก broken inside คือ จดจำเหตุการณ์ในอดีตยังมีความทุกข์ในเรื่องราวของอดีตยังฝังใจในเรื่องราวของอดีตนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นเขาเรียกว่า การปล่อยวาง การ forgive การการให้การลืมเรื่องเรื่องราวที่มันเป็นทุกข์แล้วก็เริ่มต้นใหม่ เนี่ยมันมีไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่เข้ามา ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าเป็นกับธาตุลมไม่เหมาะกันก็เดี๋ยวรอดูธาตุน้ำน่าจะเหมาะกับธาตุดินมากกว่านะคะ เป็นอัศวินขี่ม้าขาวที่จะเข้ามาเติมเต็มสิ่งที่มันขาดหายไปในความรู้สึกของคุณได้ในปีนี้ มีโอกาสสูงมากหลายคนจะได้พบ soulmate นะ soulmate คือเพื่อนของจิตวิญญาณคนที่จะเข้ามาแล้วทำให้เรามีความสุขนะเข้ามาเพื่อจะให้เราได้เรียนรู้ เข้ามาเพื่อจะปลดปล่อย เข้ามาเพื่อที่จะเอาคืนเรามาได้ทุกรูปแบบนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสสูงในเรื่องราวของความสัมพันธ์ เอาละค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะสำหรับในปีนี้ก็เป็นปีที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่ การปฏิรูปการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ การขยับขยายเนาะนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้พบกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เพื่อนเก่าๆย้อนกลับมา หรือจะมีเพื่อนใหม่สังคมใหม่ แวดวงใหม่เข้ามาในชีวิตนะคะ การได้พบมิตรภาพที่ดี ความรักที่ดีงามนะคะ หาจุดตรงกลางหาความสมดุลให้กับตัวเอง ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในปีนี้นะคะ Happy New Year แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในปีหน้านะคะ สวัสดีค่ะ